PolyCAN เหมาะกับใครบ้าง ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ผู้ที่มีแผลหายช้านะคะ มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรค ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเด็กนะคะ ในวัยที่กำลังเจริญเติบโต และก็ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงนะคะ ที่จะติดเชื้อโรค หรือมีแผลที่รักษายากแนะนำได้เลยนะคะ ผู้ที่ได้รับการฉายแสงและสารเคมีเพื่อทำลายเซลล์มะเร็ง ก็คือผู้ที่อยู่ในขั้นตอนของการให้เคมีบำบัดนะคะ หรือผู้ที่ไวต่อการเกิดภูมิแพ้ก็สามารถที่จะใช้ PolyCAN ได้นะคะ วิธีรับประทานนะคะ วิธีรับประทานบำรุงทั่วไปอยากจะเสริมสร้างนะคะบำรุงร่างกายให้รับประทานครั้งละ 1 แคปซูลก่อนอาหารเช้านะคะ หากมีโรคประจำตัวที่จะต้องเร่งฟื้นฟู ให้รับประทานครั้งละ 1 แคปซูลก่อนอาหารเช้าและเย็นนะคะ รับประทานต่อเนื่องอย่างน้อย 3 เดือน หากรู้สึกดีขึ้นแล้วสามารถลดลงเหลือวันละ 1 แคปซูลได้ เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำนะคะ แต่หากช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้หากท่านมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัส มีความเสี่ยงที่จะเจ็บป่วย หรือรู้สึกว่าภูมิต้านทานในร่างกายของเรานะคะ อาจจะสูงเกินไปอาจจะต่ำเกินไปเราสามารถที่จะปรับร่างกายของเรานะคะ ปรับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราด้วยผลิตภัณฑ์ PolyCAN นะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า สวัสดีค่ะ